สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนามอึ้ง หลังทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากทุกภาคส่วน โดยแอดมินเพจวอลเลย์บอลเวียดนามได้โพสต์เอาไว้ว่า หลังจากที่คว้าแชมป์เอเชียในบ้านของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ก็ได้รับคำชื่นชมอย่างมากมายจากทุกสื่อทั้งเล็กและใหญ่ในดินแดนแห่งเจดีย์ทอง แม้แต่นายกรัฐมนตรีคนใหม่อย่างเศรษฐาทวีสิน ก็ยังมาร่วมแสดงความยินดีกับทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ในทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขาอีกด้วย จึงไม่น่าแปลกใจเลย ที่ชัชชุอรและเพื่อนร่วมทีมของเธอ จะได้รับเงินโบนัสก้อนโต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเงิน 8.4 ล้านบาท แบ่งให้นักกีฬา 14 คนเท่าๆกัน คนละ 600,000 บาท คิดเป็น 403 ล้านดอง นอกจากนี้ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ยังได้รับเงิน 30% และเจ้าหน้าที่ผู้ฝึกสอนได้รับเงิน 20% จากตัวเลขข้างต้นอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีการสนับสนุนจากสปอนเซอร์เพิ่มอีก 2 ล้านบาท ในวงเล็บมากกว่า 1.3 พันล้านดอง คาดว่าเงินจำนวนนี้ก็จะแบ่งให้กับนักกีฬาด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนามอึ้ง หลังทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากทุกภาคส่วน จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า วอลเลย์บอลไทยลงทุนในทุกๆด้าน พวกเขาคู่ควรกับความสำเร็จนี้เป็นอย่างมาก มุมมองท่านต่อมาครับ พวกเขาคู่ควรกับถ้วยใบนี้เป็นอย่างมาก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ค่อยชอบพวกเขาเท่าไหร่ แต่ฉันก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาสุดยอดมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรพันธ์และชัชชุอร ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สุดยอดเลย ขอแสดงความยินดีกับวอลเลย์บอลไทยด้วยนะ พวกเขาเล่นดีจริงๆ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า การรักษาสภาพร่างกายของพวกเขายอดเยี่ยมมาก นักกีฬาอายุเกือบจะ 40 ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่หยุดเล่น ส่วนนักกีฬาเวียดนามส่วนใหญ่จะเลิกเล่นไปก่อน และย้ายไปทำงานอื่น คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากทีมไทยมีส่วนสูงเท่ากับทีมจีน ก็คงจะได้เป็นแชมป์โลก ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ทีมไทยคู่ควรกับการเป็นแชมป์แล้ว พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งจริงๆ มีความสม่ำเสมอ เก่งทั้งเกมรุกและเกมรับ มีการเล่นที่รวดเร็วกว่าทีมอื่นในเอเชีย พวกเขามีรูปแบบการเล่นที่คล่องตัว และเกือบจะควบคุมเกมได้ทั้งหมด พวกเราก็เป็นคนเอเชียเหมือนกับพวกเขา แต่ทำไมทีมชาติเวียดนาม ถึงไม่เคยเอาชนะพวกเขาได้เลย ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ทั้งในกีฬาฟุตบอลและวอลเลย์บอล มุมมองท่านต่อมาครับ สงสัยว่าทีมไทยได้แชมป์เอเชียถึง 3 ครั้งแล้ว แต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเมื่อก่อน พวกเขาถึงไม่ได้ไปแข่งขันกีฬาโอลิมปิกส์ ในขณะที่จีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ได้ไปตลอดเลย ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าทำไมเรื่องโบนัส ถึงได้รับการเปิดเผยต่อสาธารณะอย่างละเอียด ชนะแต่ไม่หยิ่งผยอง ตรงข้ามกับดินแดนแห่งสวรรค์อย่างประเทศลาวตะวันออกเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ นอกจากทีมวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามแล้ว ฉันก็ชอบดูทีมไทยเล่นมากเช่นกัน หลายๆคนเอาแต่เปรียบเทียบและบอกว่า ทีมเวียดนามไม่สามารถเทียบเท่ากับทีมไทยได้ มันดูไม่ค่อยเป็นธรรมสำหรับทีมเวียดนามเท่าไหร่ เพราะว่าในเรื่องของการลงทุนและแรงจูงใจยังน้อยเกินไป ถึงแม้ว่าระดับของทีมเวียดนามจะดีมากเช่นกัน แต่ถ้าหากไม่ได้รับพลังงานมากพอ ความแข็งแกร่งจะคงทนได้ยังไง มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เวียดนามต้องต่อสู้อย่างหนัก แต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะทีมไทยได้ ในขณะที่พวกเขาปราบได้ทั้งจีนและญี่ปุ่น คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าอยากให้วงการวอลเลย์บอลเวียดนามพัฒนา ก็ต้องลงทุนให้มากกว่านี้ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่ช่วยฉายแสงให้กับวอลเลย์บอลอาเซียน มุมมองท่านต่อมาครับ รอก่อน เวียดนามจะคว้าแชมป์เอเชียในอีก 200 ปีข้างหน้า ทีมไทยได้โปรดหยุดรอก่อนเถอะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า พวกเขาสุดยอดมาก ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เวียดนามจะเป็นเหมือนกับพวกเขา ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สุดยอดมาก ขอชื่นชมพวกเขา ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า อีก 20 ปี เวียดนามจะได้แชมป์เหมือนกับประเทศไทย คอมเมนต์ท่านมาครับ ชื่นชมเสมอ ดูทีมไทยชุดนี้เล่นแล้ว ไร้ที่ติเลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ไม่แปลกใจเลยที่ทีมไทย เล่นเหมือนกับไม่มีวันพรุ่งนี้ ทุ่มเททุกลูก การรับใช้ทีมชาติ แถมยังได้รับผลประโยชน์ส่วนตัวด้วย จะช่วยให้นักกีฬาทุ่มเทอย่างเต็มที่ หลังจากแข่งเสร็จแล้ว สมาคมก็ได้รับเงิน100 ล้าน และนักกีฬา ก็สามารถซื้อรองเท้าได้คนละคู่ วอลเลย์บอลเวียดนาม ควรจะจัดตั้งเป็นธุรกิจ เพื่อบริหารจัดการธุรกิจวอลเลย์บอลอย่างเป็นมืออาชีพ และช่วยสมาคมวอลเลย์บอล ดึงดูดสปอนเซอร์เข้ามา แต่ในปีนี้ ผลงานของทีมวอลเลย์บอลดีมาก สามารถดึงดูดความสนใจจากสื่อได้อย่างมากมาย เป็นรองแค่ฟุตบอลเท่านั้น ถ้าหากสมาคม ยังหาสปอนเซอร์ไม่ได้อีก ปีหน้า ก็คงจะไม่มีใครมาสนับสนุนแน่นอน มุมมองท่านต่อมาครับ สไตล์การเล่นของคุณสุดยอดมาก และคู่ควรอย่างยิ่ง ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ต้องให้จีนและญี่ปุ่น ไม่เอาทีมหนึ่งมาเท่านั้น ทีมไทยถึงจะมีโอกาส แต่ถ้าหากไม่ส่งมา ทีมไทยก็จะกลายเป็นบอส และพวกเรา จะรู้ถึงคุณภาพของรายการชิงแชมป์เอเชียได้ยังไง จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ก็ดีกว่าเวียดนามหลายพันเท่า แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า คุณรู้สึกขมขื่นมากเลยเหรอ คุณอยู่ในทีมสตาฟโค้ชหรือเปล่า รู้ได้ยังไงว่า จีนและญี่ปุ่น ไม่ได้นำทีมที่แข็งแกร่งที่สุดมา อิจฉาให้น้อยลง และยอมรับความสำเร็จของผู้อื่นบ้างเถอะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมไทยโชคดีมาก ที่จีนและญี่ปุ่น ไม่ได้นำชุดที่แข็งแกร่งที่สุดมาเข้าร่วมการแข่งขัน จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า แต่สุดท้ายแล้ว พวกเขาก็ได้ยืนบนโพเดียมสูงสุดถึง3ครั้ง มีประเทศไหนในอาเซียน ที่ทำได้เหมือนกับพวกเขาบ้างไหม แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า นี่มันคือรายการชิงแชมป์เอเชีย ทุกทีมที่ส่งมา ต่างก็เป็นตัวแทนประเทศทั้งนั้น จงจำเอาไว้ว่า ประเทศจีน มีประชากรมากกว่าเกือบ20 เท่า ดังนั้น ทีมไทยสามารถเอาชนะทีม2ของจีนได้ ก็ถือว่าเก่งแล้วนะ ต่อมาก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า แล้วเวียดนาม สามารถเอาชนะทีมจีนและญี่ปุ่น ที่ไม่ใช่ชุดที่แข็งแกร่งที่สุดได้ไหม ถ้าหากคุณไม่สามารถทำได้ ก็หยุดเกรี้ยวกราด และเลิกคอมเมนต์ไร้สาระได้แล้ว <laughs> มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า จีนและญี่ปุ่น ส่งทีม2มา แล้วไทยเอาชนะได้ พวกคุณก็อวยยศกันยกใหญ่เลย แต่พอเวียดนามคว้าแชมป์สโมสรเอเชียได้ กลับบอกว่า เวียดนามเอาทีมชาติไปแข่งขันในระดับสโมสร เอาแต่ใจตัวเองจริงๆถ้าหากทีมจีนเพิ่มตัวเก่งอีกนิดหน่อยในนัดชิงชนะเลิศ ก็คงจะทุบไทยได้แล้ว จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า แล้วเวียดนามเอาชนะทีม 2 ของจีนและญี่ปุ่นได้หรือยัง ถ้าหากชนะได้โปรดคอมเมนต์ แต่ถ้าหากแพ้ กรุณาอย่ามาพูดเลย และชาวเวียดนามท่านสุดท้ายได้เข้ามาคอมเมนต์ปิดท้ายว่า VNL 2022 พวกเขาก็สามารถเอาชนะทีม 1 ของจีนได้ 3-2 เซต ทีม 2 กับทีม 1 แทบจะไม่ต่างกันเลยนะ ในเกมกีฬาไม่สามารถคาดเดาล่วงหน้าได้ ถ้าหากชนะก็แค่ชื่นชม จงอย่ามองทุกอย่างด้วยสายตาที่เป็นพิษเลย ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Thailand Volleyball Association สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามอึ้ง หลังทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากทุกภาคส่วน หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ